ครับสวัสดีครับ นี่ที่มาพามาดูปัญหาจาก บอร์ดของเพื่อนช่างเรานะครับ ที่เอามาให้ซ่อมที่รู้จักกัน ก็มีปัญหาแอร์ แคเรีย INVERTER ไม่แน่ใจเรื่องน้ำยานะน่าจะเป็นตัว R410 หรือ R32 นะ ไม่มั่นใจไม่ได้ดูหน้างานกัน แต่ว่า เมนบอร์ดนี้ที่เพื่อนช่างเรามาเปลี่ยนมาแล้ว3บอร์ดนะภายใน1ปีนะครับ เจอปัญหาบ่อยนะครับ ก็คือเจอมด จิ้งจกนะครับ แต่ล่าสุดนี้เป็นจิ้งจกนะ จากคำบอกเล่าของเพื่อนช่างนะครับ เดี๋ยวพามาดูอาการแล้วกัน มันจะไม่ไหวนะ ช่างลูกค้าก็จะไม่ไหวเอานะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวช่างต้องหาวิธีป้องกันนะครับ เดี๋ยวช่างแมว คือหลายๆช่างไปซ่อมแล้วก็ไม่อยากจะเจออาการประมาณนี้นะครับ ต้องเจอนะครับ แคเรีย INVERTER นี่แหละ เดี๋ยวดูรุ่นก่อน รุ่นน่าจะเป็นรุ่นนี้นะ ช่างแมวไม่ได้ดูหน้างานจริง 13J2A ACV R-G นะครับ ตัวนี้บอร์ดที่3นะ เห็นลูกค้าเพื่อนช่างแล้วว่า ภายใน1ปีนะ เห็นว่านะ เดี๋ยวมาดูสาเหตุนะครับนี่ spark นะครับ มีรอยช็อตนะครับ รอยช็อตที่ฝา ฝานี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะ spark จะ spark ระหว่างไฟ นี่นะ ตัวนี้นะ thermistor จุดนี้นะครับ กับไฟ AC นะ ดูนะ เพราะว่าตัวสาย thermistor นี่จะ จะเป็นเหมือนรอยมดแทะนะครับ เท่าที่เห็น ระวังด้วยครับ มดแทะ แล้วก็เซ็นเซอร์นี่ก็ไหม้นะครับ ไม่เหลือ ก็คืออาการเสียเขาจะพาดอยู่ประมาณนี้ จิ้งจกเข้าจะพาด ระหว่างไฟ AC นะครับ จากตรงนี้มาตรงนี้ ไฟ AC ตรงนี้สายสีดำนี่นะ วิ่งลงกาวนะครับ ลงกาวของ thermistor หัวหลักคอมนะครับ นี่นะ จะพาดประมาณนี้จินตนาการแล้วกัน พาดประมาณนี้นะช็อตพาดประมาณนี้ ก็คือลงชุดไฟ 5 โวลต์เนี่ย พวกนี้มันก็จะวิ่งเข้าตัวบอร์ดตัว CPU นะครับ ตัวนี้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆก็จะไม่น่ารอดนะครับ ไฟ AC เข้านะครับบางบอร์ดก็รอดนะครับ แล้วแต่ 10% แต่ว่า 90% ไม่รอด โอกาสรอดแค่ 10% นะครับจะมีรอย R resistor ไหม้อยู่นะครับ ปัญหาก็ให้ดู ตัว thermistor ตัวนี้จะวัดไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวมาวัดดู ค่าก็ 50 ถึง 100K นี่นะตัวนี้นะเท่าที่รู้ ตัวนี้ตัวนี้จะขาดนะฮะไหม้ไปเลย หลายๆช่างจะไม่เจอนะครับ <coughs> ไม่อยากเจอนะอาการประมาณนี้ ต้องระวังกันด้วยเดี๋ยววัดดูตัวนี้ใช่ไหมก็จะตั้งมัลติมิเตอร์นะ 1K นะครับ วัดให้ดูนะ ไม่มี ตัวที่ใช้ได้นะวัดตัวนี้แล้วกัน ไม่ขึ้นเลยนะครับตั้ง 1K นะครับ ขาดอยู่แล้วล่ะครับช็อตท่านี้ ยังไงก็พังนะครับ ฟิวไม่ขาดไม่อะไรนะครับแต่ว่ามันลงตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับวิ่ง ไฟ AC วิ่งหาไฟ 5 โวลต์พวก 5 โวลต์นี่มันยังไงก็เจ๊งครับ ไม่เหลือนะครับ ก็พวกไอ IGBT พวกนี้มันไม่ได้ช็อตไม่ได้อะไรนะครับ วัดมันจะไม่ช็อตไม่อะไรเดี๋ยววัดให้ดูก็ได้ วัดโอห์มดูก็ได้นะครับ โอกาสก็คือรอดยากนะครับ ไปซ่อมบอร์ดใหม่ๆแล้วครับส่วนมาก บางคนก็พูดว่าบอร์ดใหม่ๆทำไมเสีย ต้องดูอาการเสียด้วยครับเสียมันเสียท่าไหน ก็จะมีจิ้งจกมีมดนะครับ แล้วบางทีเดี๋ยวนี้เขาไม่รับประกันด้วยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเลย แต่ว่าเจ้านี้เขาเปลี่ยน3บอร์ดแล้วนะเพื่อนช่างเราไปเจอมา นี่ใช่มาตั้งนี่นะคูณ10เนาะ ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งเนาะ นี่นะ ข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างนี้ขึ้นนะฮะ5โอห์มไอ้50โอห์ม สลับด้านไม่ขึ้นนะวัดตรงคาปานะครับ แต่ปัญหาคือไฟ AC เนี่ย ที่เป็นลายนี่แหละลง กับสายนะฮะกับสาย ตัว หัวหลักคอมเซนเซอร์ 5 โวลต์ในชุด 5 โวลต์นะครับ มันก็วิ่งนะครับ มันก็จะดูใหม่หมดนะครับแต่ปัญหาก็คือมัน ใช้ไม่ได้นะครับ เปิดคอยเย็นทำงานคอยร้อนไม่ทำงาน ก็ระวังกันด้วยเดี๋ยวมาหาวิธี แก้ไขกันเดี๋ยวช่างแมวจะประกบแผงเข้าไปก่อนแล้วก็ดูว่า มันมีช่องตรงไหนบ้างที่เราต้องควร ทำนะครับแล้วก็ดัดแปลงนะสายช่าง โอเคครับ จากการประกอบนะครับ นี่นะ เราจะฟังขอบฟ้า ดูรูก่อนนะฮะเดี๋ยวรูไหนที่มันจะ นั่นได้นะ จากการประกบแล้วก็จะมีรูตรงนี้นะด้านล่าง ตัวนี้ก็บางคนก็ใส่ซิลิโคนนะครับ มีตรงนี้ช่องสายไฟเข้า ถ้าง่ายก็ใส่ซิลิโคนสาย นี่เหมือนกันจะมีรู ไม่ให้จิ้งจกเข้านะครับ จกหรือมด ก็ต้องชิวบางคนก็ใส่ตาข่ายนะครับ ตาข่ายไม่ให้จิ้งจกเข้าไปได้นะครับ รูตรงนี้ไม่น่าข้างไม่น่าเข้าได้ ก็กันจิ้งจกนะครับท่านต้องกันนะ เนี่ยปัญหาเพื่อนช่างเราเจอมาแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว3บอร์ดนะครับ ภายใน1 ปีนะ ระวังกันด้วยครับ ขนาดมิดชิดแล้วก็จิ้งจกเข้าได้นะจิ้งจกมดนะครับระวังด้วย บางทีเดี๋ยวนี้หลายๆบริษัทไม่ประกันนะ ประกันไม่ไหวเข้าบ่อย นี่นะปัญหาเอามาฝากกันกับ Air Inverter Carrier โอเคครับ นี่ครับปัญหา โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับยังไงก็ระมัดระวังครับ ก็เตรียมซิลิโคนไปดีกว่านะครับถ้าถามช่างแมว อุดรูไหนที่ว่ากัน ได้ก็ป้องกันดีกว่านี่นะช่างแมวบอกนะครับนี่นะ ซิลิโคนหรือว่าจะเป็น ไอ้ปืนกาวก็ได้ปืนกาวนะปืนกาวก็น่าจะได้ ปืนกาว อุดนะครับอุดให้มันมีรูระบายอากาศหน่อยนะครับตัวนี้ให้อากาศเข้าได้หน่อย แต่ก็อย่า ตรงนี้ จิ้งจกเล็กมากไม่ได้เข้าได้ตรงนี้มันเข้าได้ไง มันมุดเข้าไปนะครับเข้าไปช็อตใต้แผง อย่างที่ว่านะมันช็อต กับดูเรื่องมดแทะสายไฟด้วยสายเนี่ย ไอ้ต่างๆนะครับมันไป ติดกับ สายไฟ AC หรือไม่นะครับบางที เป็นไปได้หมดนะครับต้องวิเคราะห์ตามหน้างานเอา ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวโอเค ก็เอามาฝากกันนะครับปัญหาจากหน้างานจริง โอเคเขาก็มีกันอยู่แล้วนะ กันเยอะแต่ก็มันก็เดินเข้าได้อยู่ดีระวังด้วย ก็เป็นแนวทางนะครับกับปัญหา